สองหนึ่งมาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาต่อกันอีกรอบหนึ่งนะสำหรับช่วงเย็นนะตอนนี้ก็ยังมีอีกสองรายการนะที่ยังคงค้างไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ ลูกค้ามากี่ท่านแล้วคะแพร
เจ็ดครับ
เจ็ด
หนึ่งคนค่ะ สักครู่นะคะรอก่อนรอ
ลูกค้า รอก่อนรอก่อนรอลูกค้าเข้ามาก่อน
สี่แปดสิบหกสวัสดีลูกค้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ
ส
คนครับ
สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะแม่ต่อกันอีกสองรายการ แอดวีทำอะไรคะ แอดวีถือไม้ถือไม้ม็อบอยู่ทางด้านข้างนะคะแอดวีต้องทำเวรก่อน แอดวีอันนี้แอดวีทำเวรก่อนแอดวีติดภารกิจนิดหน่อยนะคะ มากี่ท่านแล้วคะน้องแพร
ยี่สิบท่านละค่ะ
ยี่สิบท่านแล้วแม่แอดมินปักหมุดมาหรือยังคะ
ยังค่ะ
โอเค แม
โอนบ่อกพี่เจให้หน่อย
ใครกำลังมองหางานเสื้อบอลนะแม่ป้ายคิงตัวนี้เหลือลูกสุดท้ายแล้วนะป้ายคิงตัวนี้เหลือลูกสุดท้ายแล้วแม่ ตัวนี้คิงคิง เจ หนึ่ง นะแม่คิง เจ หนึ่ง รายการนี้เสื้อชื่อชื่อว่าชุดกีฬาแม่น้ำหนักเก้าสิบกิโลนะคะแม่ตัวนี้จัดโปรด้วยนะตัวนี้จัดโปรด้วยนะเหลือ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นแม่ กระสอบรีวิวมีส่วนลดห้าร้อยบาท แม่ เริ่มเลยไหมคะไอ้แพร
เริ่มเลยค่ะ
เสื้อกีฬาตัวนี้นะแม่มันจะรวมทุกอย่างเลยนี่มันจะมีทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยนะแม่อย่างตัวนี้
อ๋อ
เป็นของจอแดน
หมดกันแล้วค่ะ
อุ๊ยไวมากตัวนี้เป็นของจอแดนแม่แท้ไม่แท้แม่ต้องไปลุ้นอีกทีนะ
ว้า ว อุ้ยกางเกงคู่กันหรือเปล่าคะ
นี่ อย่างตัวนี้เป็นคู่เลยเสื้อกางเกงแม่
เยสอาร์เซนอล
ไซส์ดีด้วยนะไซส์ดีด้วยงานจีนแม่นี่
เยส
อาร์เซนอลแท้ไม่แท้แม่ไปลุ้นดูอีกทีนะแท้ไม่แท้แม่ไปลุ้นอีกที งานตัวนี้ก็จะเหมาะกับการลงตลาดขาย
พี่แบมค่ะพร้อมส่งหนึ่งกระสอบสุดท้ายเหรอคะ
ใช่ลูกนี้เหลือหนึ่งกระสอบสุดท้ายนะลูกค้าหมดแล้วหมดเลยแม่หมดแล้วหมดเลยแม่
จะโซแบมหรือโซเอานะครับมาดูกัน
แอดลูนแอดลูนก็พูดแย่ คระเสื้อกางเกงไปเลยนะแม่นะมีทั้งเสื้อบอลเสื้อบาสนะ
ในกล้องสีสวยมากเลยค่ะ
แล้วก็ ในกล้องสีสวยแม่สีสดเนี่ยนี้ เอ็น บี เอ นะแม่นะกางเกงบาสเสื้อบาสเสื้อบอลคระไปเลยแม่
โชมิลานครับ
ว้า
ว้าวมีออกเนาะในกระสอบเนี่ยเสื้อบาสก็มีออก
ว ว้าว
ผ้าก็จะระบายเหงื่อได้ดีนะ ผ้าก็จะระบายอากาศดีนะแม่ ขายขายกลุ่มลูกค้าแบบว่าขายแบบตลาดได้ ไลฟ์สดได
ส้วยอ่ะ
หรือว่าขายให้กลุ่มลูกค้าแบบว่า เดินตลาดได้นะ
ไลท์ฮูดหกศูนย์สองอีกค่ะลูกค้าบอก
แม่ เอ่อไว้เป็นเอ่อรอบหน้านะแม่เดี๋ยวแอดมินริดมาให้นะเดี๋ยวแอดมินริดมาเปิดให้ อันนี้อะไรคะอันนี้เป็นเสื้อบาสนะ แม่มีทั้งเสื้อบาสเสื้อบอลเลยนะ แล้วก็แม่สามารถจับเซตได้นะแม่จับเซตเสื้อกางเกงได้นะ จับเซตเสื้อกางเกงได้คลาสสีสันเลยแม่สีสันเยอะมากสีสันเยอะมากแล้วจำนวนตัวก็ค่อนข้างเยอะเลยจำนวนตัวสี่ร้อยบวกลบนะแม่แล้วก็ทางกางเกงก็จะมีซับในอย่างนี้ด้วยนะ จะมีซับในอย่างนี้ด้วย
ก็ไม่ได้พูดชื่อ
นะแล้วผ้าก็จะระบายอากาศได้ดีนะ แม่ เนี่ยงานสกรีนอย่างเงี้ยก็มีออกงานสกรีน แล้วก็งานบาสงานเสื้อบอลเนาะ จำนวนตัวก็ค่อนข้างเยอะเลยแม่ ตัวนี้นะคะ King King เจ หนึ่ง นะแม่ King เจ หนึ่ง ชื่อรายการว่าชุดกีฬานะแม่ตัวนี้น้ำหนักเก้าสิบกิโลค่ะแม่ ตัวนี้น้ำหนักเก้าสิบกิโลแม่สามารถไปจับเสร็จได้นะตัวนี้เวอร์มากเพราะว่ามีแค่รายการเดียว
ไนกี้เหรอ
เหลือลูกเดียวนะตัวนี้ไนกี้แม่
หายจะ
แท้ไม่แท้ไปดูอีกทีนะจ๊ะนี่เสื้อกีฬา เยอะมากเอาชูได้เลยจ้ะเนี่ยตัวนี้จับเสร็จได้แอดรูนชูคู่เลยจ้ะ นี่แม่สามารถไปจับเสร็จได้นะอัพราคาได้มีทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลย นะในในกระสอบนะถ้าที่แอดมินเห็นนะมันก็จะมีทั้งเสื้อบาสเสื้อบอลนะเสื้อบาสเสื้อบอลแล้วก็กางเกงด้วย นะลูกค้า มันคล้ากันไปเลยแล้วก็เอวเนี่ย ยางยังไม่ตายนะเอวดี เอวยังดีอยู่เลยเนี่ยยางยังดีอยู่เลย
นี่ไนกี้ค่ะ
ไนกี้ค่ะแม่ คลาไซส์ไปเลยนะแม่นะคลาไซส์ไปเลย S M L X L นะตำหนิ หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะลูกค้าค่ะเสียซักซ่อมหรือว่าสกินลอกนะ ที่แอดมินเห็นมันก็มีไปบ้างนะแม่ เนี่ย
อันนี้ของอะไรคะน้องฟาง
ยางยางบางตัวก็ยัง เอ ซี มิลานค่ะแม่ เอ ซี มิลานเนาะเป็นอะไรนะเป็นทีมฟุตบอลเนาะเนี่ยยางยังดีอยู่เลย เอ ซี มิลาน เอ ซี มิลาน เนี่ยแม่
สี
เนี่ย
นึกว่า เอ ซีดี
แม่
ซี
มันคลาสสีเลย
ทำในกล้องมันแบบ
มันเวอร์ไหม
สว่าง
ในกล้องคือสว่างแม่มันเวอร์มากมันเวอร์มากตัวนี้ ราคาราคาโปรโมชั่นจัดอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น แปดพันเก้าร้อยบาทนะแม่
สอบป้ายอะไรคะ
กระสอบตัวนี้เป็นป้ายคิงนะคะงานของประเทศจีนนะลูกค้า เนี่ยเนี่ยไปเซ็ตก็ได้เนี่ยแม่จับเซ็ตก็ได้จับเซ็ตก็ได้ เนี่ยแม่มันมีหลายสีเลยนะมันคลาสสีเลยคลาสสีแล้วก็มีเอ่อ ลุ้นงานสกรีนนะอุ๊ยเหมือนเห็นเสื้ออันนี้เสื้อเรียกเสื้อบาสไหมคะ เบสบอลโอ้ยมีเสื้อเบสบอลด้วยนะลูกค้า
ค่ะ
โคตรเท่
มีสเวตเตอร์ขาสั้นไหมคะ
สเวตเตอร์ขาสั้นแม่ทักแชทสอบถามหลังบ้านได้เลยนะจ๊ะ แม่มีแนวเบสบอลด้วย มีติดแนวเบสบอลด้วยนะเสื้อเสื้อกีฬา มีเสื้อบาส
ค่ะลูกค้าถามว่าจะเปิดกระสอบอะไรอีกคะ
จ๋า จะเปิดเป็นงาน fur ค่ะพี่น้องจะเปิดเป็นงาน fur เอ็ม เค เจ สิบสอง นะแม่ เอ็ม เค เจ สิบสอง เป็นเสื้อ fur นะใครใครกำลังรองานเสื้อ fur แม่เดี๋ยวรอติดตามได้เลยเดี๋ยวน้องเปิดลูกถัดไปให้กระสอบนี้เหลือลูกสุดท้ายนะแม่กระสอบนี้เหลือลูกสุดท้ายใครรับพิมพ์รับรีวิวได้เลยอุ้ยตัวนี้สวย
สวย
แม่กระสอบนี้มีลูกสุดท้ายไม่เคยเปิดรีวิวมาก่อนใครรับรีวิวพิมพ์มาได้เลยนะแม่ใครรับรีวิวพิมพ์มาได้เลย
ขายด้วย
ใช่ลูกสุดท้ายเท่านั้นแล้วก็มีทั้งเสื้อ มีทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยมีทั้งเสื้อบอลมีทั้งเสื้อบาสแล้วก็มีเบสบอลด้วยจำนวนตัวเยอะ
คนเลยนะ
สี่สิบคนเลยเหรอแม่ วิแม่อันนี้ทีมอะไรอ่ะบาเซแม่
บาร์เซโลนา
บาเซนะบาเซโลนา
เนมาใช่ไหมคะพี่
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแพ้อาจอาจจะเป็นก็ได้นะ
แต่ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
เก้าปีที่แล้วนะคะ
อุ้ยแรงมากอันนี้ข้างหลังแรงมากเนี่ยแม่คลาเสื้อคลาทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยอะไรนะคะ
มันก็ใส่อยู่บ้านได้เนาะใส่นอน
ใช่ชุดบอลจะใส่อยู่บ้านก็ได้หรือจะใส่นอนก็ได้หรือจะใส่แบบลำลองได้แม่มันไปขายได้หลากหลายกลุ่มลูกค้าเลยนะ
ได้ คะ
จ๋า
มีรีวายชายไม่ใช่เดนิมไหมคะ
รีวายชายไม่ใช่คุณแม่ทักแชทสอบถามหลังบ้านได้เลยนะ ทักแชทสอบถามหลังบ้านได้เลยนะแม่ มีแบรนด์ไหมคะมีแบรนด์ก็เอามาโชว์ได้เลย วันนี้อันนี้ของอะไร อันนี้ของอุ๊ย อันนี้ของจอแดนค่ะแม่แท้ไม่แท้ต้องไปรุ้นอีกทีนะแม่งานจีน งานจีนจะแท้ไม่แท้ลุ้นอีกทีนึงนะ แม่อุ๊ย มันจำนวนตัวเยอะมากเลยจำนวนตัวโดยประมาณสี่ร้อยบวกลบแม่สี่ร้อยบวกลบไซส์ดีด้วย ไซส์ดีมากแม่มีเสื้ออุ๊ย เนี่ย
เอ็น บี เอ ค่ะ
เอ็น บี เอ ค่ะ
อุ้ยอันนี้เหมือนเสื้อคู่กับเสื้อตัวนั้นของ
ใช
ของเกาห่ลีเลยค่ะ
ใช่ เนี่ยมันบางตัวมันเป็นเซตนะ
อ่า
บางตัวมันเป็นเซตเสื้ออยู่ข้างบนกางเกงอยู่ข้างล่างแม่ก็ต้องไปจับเซตกันอีกทีหนึ่งนะ เอาไปขายลงตลาดก็ได้
นี่ก็ เอ็น บี เอ
เอ็น บี เอ ค่ะ เนี่ยแม่
แบบ
ผ้าบางๆใส่
แล้ววิวข้างหลังก็เป็นอันนี้
เป็นวิวข้างหลังก็จะเป็นเอ่ออันนี้ถูกกระจก ซึ่งออกกล้องแบบชัดเจนมากนะคะก็จะเป็นแบบว่าสีสันไปนิดนึงนะมันจะอาจจะเป็น background background นะคะ อาจจะมีแบบว่ามีติดไปบ้างนะคะแม่
อันนี้ก็เหมือนคู่กันเลยอะ
เนี่ย เนี่ยจับเซตได้นะ แม่เนี่ยจับเซตขายคิดอะไรไม่ออกจับเซตจับเซตขายเลยแม่
ลูกค้าบอกว่าสีสวยจังค่ะลูกนี้
สีสวยจริงแม่งานจีนอะงานจีนใครชอบสีสันสีแบบสดๆสีจัดๆแม่มาดูงานจีนมาดูงานจีนสีเขาเวอร์จริงแม่สีเขาเวอร์จริง มีทั้งเสื้อกางเกงเลยนะแล้วก็จะมี มีมีเสื้อเบสบอลด้วยมีเสื้อเบสบอลด้วยน้องเห็นไปแล้วตัวหนึ่งน้องเห็นไปตัวหนึ่ง
เนี่ยดีดาครับ
นะ แต่ว่า อาดิดาสค่ะมันจะมีแนวเสื้อบาสด้วย แนวเสื้อบาสจะค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีแนวแบบ แนวเสื้อกีฬาแบบนี้ก็มีนะ แล้วก็จะมีกางเกงด้วยกางเกงก็เยอะแม่ ตำหนินะมันก็จะมีแบบมียางตายบ้างเล็กน้อยนะ หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างตัวนี้ก็จะแบบยางก็จะกรอบนิดนึง
หรอ
แต่บางตัวก็ยังดีอยู่เลยแม่ เนี่ย คละไซส์เลยแล้วไซส์ดีด้วยแม่ ไซส์ดีด้วย S M L X L ใส่ได้แม่มี
ว่าบาร์เซโลนามี
นี่
เสื้อประตู
นี่นี่แม่ มีให้ลุ้นนะมีให้ลุ้นในกระสอบนะแม่
สวยมาก
เน้นเอาไปขายลงตลาดนะเน้นเอาไปขายลงตลาดได้ แม่ขายได้หลายกลุ่มลูกค้าเลยนะ แม่เอาไปขายได้หลายกลุ่มลูกค้าเลยจำนวนตัวก็ค่อนข้างเยอะสี่ร้อยบวกลบโดยประมาณการนะแม่สี่ร้อยบวกลบโดยประมาณการ เนี่ย อุ้ยอะไรอุ้ยอะไรแบ่งกันอุ้ยบ้าง อุ้ยอะไรแอดมิน อุ้ยสวยนะ
อุ้ย
อุ้ยเนี่ยสวย
สวย
จริงอันนี้เธอจริง
ลูกค้าเสื้อบาสเสื้อบาสมีเสื้อเอ่อเสื้อบอลมีนะมีให้ลุ้นในกระสอบ เออเสื้อเบสบอลก็มี นะลูกค้า เนี่ยค้าไปเลย
ป้ายห้อยก็มีครับ
เนี่ยกางเกงก็ไซส์ดีด้วยลูกค้า เนี่ยจับเซ็ตได้เลยมา นี่ แม่จับเซ็ตได้เลยเห็นไหม ถ้าจับเซ็ตก็ขายได้อีกราคาหนึ่งนะขายได้อีกราคาหนึ่งเลยจำนวนตัวค่อนข้างเยอะมากตัวนี้แม่ตัวนี้เป็นงาน King เจ หนึ่ง นะ King เจ หนึ่ง King เจ หนึ่ง นะลูกค้าตัวนี้น้ำหนักเก้าสิบกิโลชื่อรายการชื่อชุดกีฬานะชุดกีฬาแม่ชุดกีฬา ชุดกีฬาราคาราคาโปรโมชั่นตอนนี้จัดอยู่ แปดพันเก้าร้อย บาท ปกติขายอยู่ เก้าพันห้าร้อย นะแม่ปกติขายอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย มีราคาพิเศษให้ตัวนี้จะเหลือแค่กระสอบสุดท้ายค่ะแม่
เอ่อมีลูกที่เป็นเสื้อมัดล้วนราคาหมื่นแปด
จ๋า แม่เหมือนเสื้อเสื้อบาสเสื้อเสื้อเสื้ออะไรนะเสื้อบาสเหรอคะ
ใช่ที่เป็นมัดล้วนราคาหมื่นแปด
ตอนนี้เหมือนสินค้าหมดทุกรายการเลยแม่ทักแชทสอบถามอีกรอบได้นะแม่นะ <laughs> ทักแชทสอบถามหลังบ้านแม่
อุ้ยตัวนี้สวยเป็นลายหินอ่อน
เป็นลายหินอ่อน
อุ้ยเท่มาก
เท่มากเลยเป็นลายหินอ่อนหินใจ แม่มีทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยไนกี้ค่ะมีทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยแม่เนี่ย กางเกงคือไซส์ดีมากนะ ใหญ่มากเนี่ยยางยังดีอยู่เลยลูกค้า
ถ้าใส่นอนก็คือสบาย
ใส่ก็สบายอุ๊ย แม่มีมีแบบว่ามีกางเกงด้วยนะ มีกางเกงของทีมทีมหนึ่ง นะแม่มีทีมเชลซีด้วยแต่ไม่รู้ว่าแท้ไหมแม่ต้องไปลุ้นเอาอีกทีนะ ลูกค้ามีเสื้อบอลเสื้อบาสด้วยแล้วก็มีติดเบสบอลด้วย เอ ซี มิลานค่ะแม่ป้ายอาดิดาส
อาดิดาส
ป้ายอาดิดาสด้วยจำนวนตัวเยอะมากแม่ขออนุญาตโกยนิดนึง
ลูกค้าบอกว่าสีคือรัดมากดูสดใหม่มาก
เนี่ยแม่ งานแฟชั่นก็มีนะเนี่ยมันมีแบบแฟชั่นด้วยนะ
ใช่
เนี่ยแม่ เอาไปขายกลุ่มวัยรุ่นได้นะ กลุ่มวัยรุ่นจะชอบนะ
ใส่ไปทะเลอะ
ใส่เสื้อบอลไปทะเล
แต่ว่า
ใส่ออกกำลังกายได้
แต่ว่า สเก็ตเขาก็ใส่แบบนี้เล่นสเก็ตกัน
เนี่ย เสื้อบาสแม่ เนี่ย แม่เอาไปขายทำราคาได้เลยได้สามตัวเลยมารุ่นมานี่
อุ้ย
แนวเสื้อบาส เราทำแบบนี้ทำไม เราทำแบบนี้กันทำไม นะแม่เนี่ยมีเสื้อบาสมีกางเกงนะแล้วก็เอาไปขายได้หลากหลายกลุ่มเลย ตัวนี้ป้ายคิงนะแม่อุ๊ยนี่จับเซตเลยแป๊บนึงแม่ขอสกัดก็ตะเข็บก่อนโอเค
เปล่า
นี่จับเซตได้แม่เอาจับเซตขาย
เบอร์นะคะ
แม่ ตัวนี้เหลือลูกเดียวนะตัวนี้เหลือลูกเดียวแม่มีใครรับไหมมีใครรับไหม ราคาพิเศษเลยราคาพิเศษ อุ้ยอุ้ยอะไรอุ้ยอะไรอุ้ยจี๊บเหรอ ว้าวอะไรนะ
ตูด
ขอขออีกทีขออีกที
คริสเตียโนโรนัลโดนะ
รูเว่รูเว่
นี่ข้างหลัง
ครับ
ว้าว
ด้วย
อุ้ยอุ้ยสวยจังเลยแม่สวยจังเลย
ตึง
แท้ไม่แท้แม่ไปรู้อีกทีนะ <laughs> แม่งานจีนต้องลุ้นนิดนึงงานจีนต้องลุ้นนิดนึง
แต่เรื่องสีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือ
แต่เรื่องสีคือปัง
ชนะเลิศ
ชนะเลิศชนะเลิศงานจีนคือปังคือฉ่ำเลยแม่
แล้วจำนวนเขาเยอะด้วยนะพี่แบม
งานจีนคือปังคือฉ่ำ จำนวนตัวก็เยอะจำนวนตัวประมาณสี่ร้อยบวกลบเลยนะน้องแพร เยอะจริงเยอะจริง นะผ้าใส่สบายแม่ผ้ากีฬาเนาะผ้าใส่สบายสบาย นะ <laughs> เฮ้ยมันคล้ากันเลยนะเนี่ยมันคล้าเนี่ยเนี่ยแม่อย่างตัวเนี้ยอุ้ย อันนี้เป็นเสื้อบาสเนาะ อุ้ย อุ้ยตัวนี้มันใส่นี่นี่ได้เซตแล้วลูกค้า อุ้ยมันจับเซตได้หลายเซตอยู่นะ
อุ้ยได้เซ็ตจริงค่ะลูกค้านี้
สีเดียวกันเลยนะครับ
สีเดียวกันเลยสีเดียวกันเลย ลูกค้า เนี่ยเอาไปจับเซตได้หลายเซตเลยนะกระสอบเนี้ยแม่
เสื้อลาย
แต่ที่ดูดูแอดมินอะไรคะ อ๋อกางเกงเหรอ
ลายสวยมาก
เนี่ยแล้วกางเกงไม่ได้มีแค่ไซส์เล็กนะแม่มันเป็น คละ size เลยเนาะเอวยางยืด
ใช้ดีมาก
ไซส์ก็จะดี
โอ้ทิ้งอ่ะทิ้งกันนะ
ไซส์ก็จะดีมากแม่นี่จับเซตได้ จับเซตได้จับเซตได้เนี่ย
เซ็ตได้ครับ
แม่กระสอบเนี้ยจับเซตได้หลายเซตเลยนะจับเซตได้หลายเซตเลยแม่เอาไปขายกลุ่มวัยรุ่นได้นะเอาไปขายกลุ่มวัยรุ่นนี่แม่ได้เซตอีกแล้วเอ็นรุ่น ช่วยกลางหน่อยนี่ได้อีกแล้วหนูได้อีกเซตแล้ว
ว้าว
เนี่ยแม่เอาไปจับเซต นี่เอาไปลุ้นเลยแม่เอาไปลุ้นเลยเนี่ยเซตเยอะ
สีคือดีมาก
สีคือดีแล้ว
ตอนกลางคืนก็ไม่มีรถมาชน
ไม่ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นอะไรมีคนเห็นยังไงก็มีคนเห็นไม่มีใครเห็นอะไร นะแม่ตัวนี้จำนวนตัวค่อนข้างเยอะเลยนะคะลูกค้า ตัวนี้เป็นงานจีนนะคะแม่ตัวนี้เป็นงานจีนป้ายคิงป้ายคิง เอ่อ เจ หนึ่ง นะ เอ็ม เค เอ้ย เอ็ม เค อะไรป้ายคิง เจ หนึ่ง นะแม่ป้ายคิง เจ หนึ่ง ลูกค้าชื่อรายการว่าชุดกีฬานะตัวนี้น้ำหนักเก้าสิบกิโลแม่ตัวนี้น้ำหนักเก้าสิบกิโล นะลูกค้า
และเหลือลูกเดียว
เหลือลูกเดียวลูกสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยแม่ลูกเดียวลูกสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยราคาโปรโมชั่นเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นแม่ใครจะรับพิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลยแม่ พิมพ์จะรับพิมพ์รับหนึ่งมาเลยแม่รับหนึ่งตามด้วยชื่อเล่นนะแม่เนี่ย
ชื่อเล่น
ตามมาเลยตามมาเลยเออเขียนเลย แม่อุ้ย เนี่ยตัวนี้ก็มีออก
ว้าว
แล้วผ้ามันใส่สบายมากเลยนะลูกค้าอุ้ยมันมีแนวนี้ด้วย
เกมมวย
มีแนวเกงมวยด้วยลูกค้า ที่เห็นก็จะมีแนวกางเกงมวยเนาะมีติด มีแนวกางเกงมวยมี เสื้อเบสบอลเสื้อบาสเกสบอลแล้วก็มีเสื้อบอลด้วยแต่เสื้อบาสเกสบอลจะเยอะนะที่แอดมินเห็นแล้วก็กางเกงเยอะ จำนวนตัวก็ค่อนข้างเยอะเลยลูกค้า เหมือนจะมียางปลายนิดๆหน่อยๆนะแม่
เอ็น บี เอ
เอ็น บี เอ ค่ะ แล้วก็ เป็นงานจีนก็จริงแต่ว่าไซส์ดีแม่เนี่ยจ๋า
ลูกค้าถามว่ามีกี่ลูกคะกระสอบนี้
กระสอบนี้เหลือลูกเดียวแม่กระสอบนี้เหลือลูกเดียวเท่านั้นแม่ใครจะรับพิมพ์รับมาได้เลยนะพิมพ์รับรีวิวได้เลยพิมพ์รับรีวิวได้เลยนะแม่ เหลือลูกเดียวนะแม่เหลือลูกเดียวป้ายนี้เปิดครั้งแรกเลยเปิดครั้งแรก test งานไปพร้อมกับลูกค้าเลย อุ้ยเพลงเพลง
เปิดครั้งแรกแล้วก็เหลือลูกสุดท้าย
ใช่เปิดครั้งแรกเหลือลูกเดียวด้วย
แล้วก็จัดโปรโมชั่นด้วย
แม่
ว้าว
แม่นี่ตัวนี้เนี่ยผ้าใส่สบายลูกค้าเอาไปขายได้หลายกลุ่มลูกค้าเลยแม่เนี่ยจับเซตก็ได้นี่แม่ดูหนูได้อีกเซตแล้วนะหนูได้อีกเซตแล้วนะตัวในกระสอบเนี้ยหนูจับเซตได้เยอะมากเลยนะลูกค้า ลูกค้าเอาไปจับเซตขายก็ได้นะ เนี่ยหนูได้อีกแล้วอีกเซตหนึ่งเสื้อกางเกงค่อนข้างเยอะเลย
ยังออกเยอะ
เสื้อกางเกงค่อนข้างเยอะเลยนะ เนี่ย
ยังออกเยอะแต่เป็น
มีทั้งแขนกุดแขนยาวนะ เนี่ยเสื้อบอลก็มีออกอืมอ่ะชูทรงให้ดูอ่ะสวยแม่นี่มีเสื้อบอลด้วย
เฮ้ยทีมอะไรครับ
สีอะไรคะแม่
อ่า
ปารีสแซงต์แชร์แมงครับ
ปารีสเลยนะคะ
ปารีสแซงต์แชร์แมงนะ
ปารีสแซงต์แชร์แมงลูกค้า
เอ๊ะสำเนียงสำเนียง
สำเนียงสำเนียงปารีส
คอนเวิร์ตครับ
คอนเวิร์ตค่ะ
ไม่ได้ยังปารีส
เรื่องเรื่องชุดบอลนี้เราต้องถามแอดมินเลยนะเราต้องถามแอดมินเลยเพราะว่าเขาเซียนมาก นะ เนี่ยแม่คลาสสิกอุ้ยบางตัวก็มีสั้นด้วยนะเนี่ยกางเกงเงี้ยแต่ยางก็ยังดีอยู่ยางก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยแม่เนี่ยเสื้อบอลก็มีอีกเนี่ยเห็นไหมแม่ ผ้าใส่สบายๆเลยนะแม่นะเอาไปขายได้ตัวนี้รหัส King เจ หนึ่ง นะแม่ King เจ หนึ่ง ชุดกีฬานะน้ำหนักเก้าสิบกิโลนะลูกค้าน้ำหนักเก้าสิบกิโลตัวนี้ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
แม่มดน้อยโดเรมีบอกว่า
จ๋า
เห็นแล้วอยาก F เลยค่ะ น่าจะเอาไปทำกำไรได้ปังๆ
ใช่แม่ F ได้เลยนะ ชื่อ โอเคสวยสวยสวยแม่ F ได้เลยนะใครอยากได้รีวิว F ได้เลยนะแม่เอาไปทำกำไรได้เลย
อันนี้ไหมครับแท้ไหมครับมิซูโยโร่
นี่มีแนว crop ด้วยเหรอแรงมากนะเป็นงานชายแท้แบบแบบ แบบ crop
ไม่พี่แบมเขาอาจจะแบบว่าใส่กีฬาแล้วแบบเต้นเชียร์หรือเปล่า
แม่ งานงานกีฬาก็เป็นแฟชั่นได้นะงานกีฬาก็เป็นแฟชั่นได้แม่สามารถเอาไปไป ดี ไอ วาย ตัด crop ได้แม่เนี่ยอย่างตัวเนี้ยแม่ก็ไป ดี ไอ วาย ตัด crop ได้นะเป็นแฟชั่นไปในตัว นะลูกค้า บอกลูกค้าลูกค้าอยากเอาไป ดี ไอ วาย เพิ่มก็ได้นะ เพราะว่าหนูจะเห็นในเอ่อ ไอ จี แม่ ไอ จี เขาจะชอบแบบว่าเอาเสื้อกีฬานะเอาเสื้อกีฬาไปตัด crop มันก็จะเป็น feel แบบ วาย ทู เค ได้อีกนะลูกค้าเอาไปทำกำไรได้อีกอีกอีกราคาเลยนะ เพราะว่าจำนวนต่อตัวมันก็คุ้มอยู่แล้วอุ้ยตัวนี้สวย ตัวนี้สวยจังเขียนว่าจอแดนนะลูกค้าแท้ไม่แท้ไม่แท้ลูกค้าต้องไปลุ้นอีกทีนะแม่งานจีนงานจีนหนูขอก็ไม่ซีเรียสสีสันดีงานจีนแม่ต้องให้เขาเลยนะเนี่ยระยางระยางก็ยังดีเลย แม่กระสอบนี้เหลือกระสอบสุดท้ายเท่านั้นกระสอบนี้เหลือสอบกระสอบสุดท้ายเท่านั้นแม่ รหัสนี้แอดมินย้ำอีกรอบนะรหัส King เจ หนึ่ง นะแม่ King เจ หนึ่ง เอ่อชื่อรายการว่าชุดกีฬานะแม่นะกระสอบนี้เก้าสิบกิโลนะกระสอบนี้เก้าสิบกิโลตอนนี้จัดโปรเหลืออยู่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นแม่ ลูกสุดท้ายแล้วนะแม่ เนี่ยงานป้ายห้อยก็มีนะงานป้ายห้อยก็มีแม่งานป้ายห้อยก็มีแล้วก็ไปจับเซตได้นะไปจับเซตได้หลายชุดเลยนะแม่ ไปจับเซตได้หลายชุดเลยแล้วก็มีคระ คระเสื้อเลยส่วนใหญ่เสื้อบาสเยอะนะที่แอดมินเห็นเนี่ยเสื้อบาสเยอะเสื้อบาสเยอะแล้วก็มีเสื้อเอ่อ เสื้อกีฬาแบบว่าเป็นเสื้อบอลเนาะมีเสื้อบอลแต่ว่าตอนนี้เห็นแอดมินเห็นเสื้อเบสบอลติดไปตัวหนึ่งแล้วก็มีกางเกงมวยด้วยตัวหนึ่งที่แอดมินเห็นนะ เนี่ยความเก๋เนี่ยแม่ ใส่สบายๆได้นะแม่ขายได้หลากหลายกลุ่มลูกค้าเลยนะแม่ พิมพ์รับ ใครสนใจพิมพ์รับรีวิวมาได้เลยนะแม่นะใครสนใจพิมพ์รับมารีวิวมาได้เลยเพราะว่า จำนวนตัวก็ค่อนข้างเยอะจำนวนตัวก็ค่อนข้างเยอะสี่ร้อยบวกลบเลยนะลูกค้ายางก็ยังดีเนี่ยแม่ เดี๋ยวจับเซตก่อน นี่แม่ แม่เอาไปจับเซตได้นี่แม่ดูหันหลังปุ๊บนี่แม่ได้เซตแล้วเซตหนึ่งจ๋า
เขาบอกว่าอยากให้มีอีกจังสิ้นเดือนจะมาซื้อค่ะ
อุ้ยอันนี้มีลูกสุดท้ายเลยค่ะพี่จัด
รอติดตามล็อตใหม่
ใช่แม่เราติดตามรถใหม่ได้เลยแต่ว่าตัวนี้จะมีเป็นลูกสุดท้ายนะแม่แล้วก็ราคาคุ้มด้วยจัดโปรด้วยนะจัดโปรด้วยมีลูกสุดท้ายแล้วนะแม่แล้วก็เปิดรีวิวครั้งแรกด้วยแม่เปิดรีวิวครั้งแรกเห็นงานไปพร้อมกับลูกค้าเลยตอนนี้ นะแล้วก็จำนวนตัวเยอะมาก แม่พวกเสื้อบอลที่ออกในกระสอบแม่ก็เอาไปตัดขอบได้นะ ตัดขอบเป็นแฟชั่นได้นะ
แอปเปิลนะครับแอปเปิล แอปเปิล
นี่แม่จำนวนตัวเยอะมาก แม่ไม่มีใครรับจริงๆหรอเหลือลูกเดียวเองนะแล้วก็ราคาโปรด้วย เอ็ม เค เอ้ย เอ็ม เค
ใกล้หน้าร้อนแล้วเหรอพี่แบงค์
ใช่หน้าร้อนหน้าร้อนใส่ดีนะถ้ากีฬา
บ้าน
ใช่ ตัวนี้นะคะรหัส King เจ หนึ่ง King เจ หนึ่ง นะลูกค้าชุดกีฬานะน้ำหนักเก้าสิบกิโลจากลูกค้า ตัวนี้ แปดพันเก้าร้อย เท่านั้นนะแม่จัดโปรอยู่กระสอบรีวิวมีส่วนลดห้าร้อยบาทนะ กระสอบรีวิวมีส่วนลดให้อีกห้าร้อยนะแม่คุ้มจะยิ่งกว่าคุ้มอีก แม่ เนี่ย ท้ายกระสอบแล้วจำนวนตัวก็ยังเยอะอยู่เลย นะกางเกงก็มีออกเสื้อก็มีออกนะแม่ คลาสไซส์เลยนี่ แม่กระสอบรีวิวยังว่างนะจ๊ะกระสอบรีวิวยังว่างนะแม่ มีใครสนใจรับไหมจ๊ะ โอเคถ้ายังไม่มีเดี๋ยวแอดมินจะขอฝากงานตัวนี้ไว้ด้วยนะคะเอ่อ King เจ หนึ่ง นะลูกค้าชุดกีฬานะน้ำหนักเก้าสิบกิโลค่ะลูกค้าตัวนี้ แปดพันเก้าร้อย บาทจัดโปรอยู่กระสอบรีวิวมีส่วนลดห้าร้อยแต่ถ้าหลังจบไลฟ์ ถ้าหลังจบไลฟ์ก็จะมีส่วนลดเป็นสามร้อยบาทนะคะลูกค้าเหลือลูกสุดท้ายแล้วนะแอดมินขอฝากงานตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ